สวัสดีครับเพื่อนๆก็มื้อนี้จะได้มาอัปเดตสวนของไร่นาสวนผสม ของ บ้านโนนรังน้อย ตำบลยางโยภาพอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบล มื้อนี้ผมสิพาเพื่อนๆเขามาเบิง มาอัปเดตอ่านะครับมาอัปเดตอ่า สวนนะครับ มื้อนี้ก็ เป็นเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมสองห้าหกห้านะครับ อ่าผมก็ได้ลงอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ อ่ามื้อนี้ผมสิพาเบิ่ง ความเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของกล้วยกล้วยนะครับ กล้วยนี่ขึ้นถือว่าขึ้นได้สวยงามมากครับ นะอ่าผมสิพาไล่เข้าไปอ่าดูเลยนะครับว่า มันมีเปลี่ยนแปลงอีหยังบ้างนะครับนี่คือมะพร้าวนะครับ อ่ากล้วยนะครับผมสิพาเขาเบิ่งกล้วยเรื่องของกล้วยกล้วยเลยครับ อ่า หลายคนจะบอกว่าโอ้กล้วยปลูกง่ายนะครับมันก็ใช่นะครับแต่เราต้องดูแลเขานิดนึงนะครับ พอเราอ่าเราลงดินเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขานะครับ อ่าของกล้วยกล้วยนะครับ อ่านี่ผมก็จะพามาเบิ่งในส่วนของ กล้วยก่อนนะครับ กล้วยชุดนี้ก็ถือว่าสวยงามขึ้นมากนะครับพิษหูพิษตาขึ้นจากคลิปที่แล้วเลย นะครับ อ่า นี่ก็คือต้นสีดาบักสีดานะครับ กล้วยต้นนี้ก็ถือว่าขึ้น ได้งามมากนะครับหลังจากที่คลิปก่อนๆที่ผมลงไปยังต้นเล็กๆอยู่นะครับ ยังต้นเล็กๆอยู่ มะพร้าวนะครับมะพร้าวก็ เขียวขึ้นแล้วนะครับมะพร้าวอ่าส่วนมากอ่า หญ้านะครับหญ้าในหน้า หญ้าในหน้าเขาเอ่อหรือในสวนผสมผสานนะครับก็มีเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมมองเลยว่าเออดินเขาน่าจะดีขึ้นบ้างแล้วครับเพราะว่าหญ้า ขึ้นพอสมควรนะครับแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่า อ่าญาติๆเฮามีงัวมีควายกันนะครับอันนั้นก็ได้มาเกี่ยวเป็นการเก็บเกี่ยวหญ้าในส่วน อ่าที่ไปให้งัวให้ควายนะครับแล้วก็ได้ผลประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับคือเรื่องหญ้านะครับบักซีดานะครับบักซีดา ก็กำลังออกลูกแล้วนะครับตัวเล็กๆออกลูกแล้วนะครับ ซีดาออกลูกแล้วครับ ผมสิพาเบิ่งในส่วนของต่างๆนะครับ ครับผมก็สิพาเบิ่งรอบๆสวนนะครับถ้าถามว่าการที่ ไรนาสวนผสมของเฮานี่เมื่อยบ่ตอบได้เลยครับว่าเมื่อยแล้วก็ หนักพอกันหนักนะครับ ร้อนบางมือโอ้แดดครับพี่น้อง เพื่อนๆแดดขึ้นมานี่โห เราต้องตากแดดไงครับเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ของสวนยิ่งลมใหม่เรายังบ่ทันมีเลย อ่าคิดว่าอีกจัก ปีสองปีน่าจะมีห่มใหม่ห่มเงาขึ้นในสวนนะครับ พอขึ้นในสวนที่นี่เราก็น่าจะมี อ่า ลมเงาบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งป่าในคลองด้วยนะครับปลา ชุดนี้โอ้หลายได้เพื่อนๆดูดิครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งป่าครับ ดูดิครับ เพื่อนๆ ปลานี่เป็นปลานิ่นนะครับเป็นปลานิ่นชุดนี้เป็นปลานิ่น ครับ เป็นปลานิ่นนะครับนี่ปล่อยลง อ่าน่าจะเดือนกว่านะครับ ผมปล่อยอยู่น่าจะสามชุดนะครับปลานิ่นชุดอยู่ในบ่อนี้ ครับ พอจริงแล้วสิบ่มีบ่ออ่ามันสิมีอีกบ่อหนึ่งอยู่ด้านหลังอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะข้าเข้าไปเบิ่งอีกนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมคุยเรื่องว่า อ่าการทำลำบากบอกเพื่อนๆไผกำลังคิดที่อยากจะทำนะครับในส่วนของ ไรนาสวนผสมหรือโคกหนองนาต้องมีใจจริงๆครับมีใจจริงๆบ่แม่นว่าพอเฮามาตากแดดมือเดียว อ่ามาตากแดดมือเดียวใจออกแล้วจังซี่นะครับ อ่าเพราะว่ามันร้อนมันลำบากอ่าก็มันก็มีทุกอ่า ทุกอาชีพสายอาชีพเราก็มีมีการหนักใจมีการลำบากมีการต้องสู้มีใจต้องเฮ็ดนะครับ อ่าถ้าเฮาบ่มีใจสิมาเฮ็ดอ่าเฮ็ดไปแป๊บเดียวเห็นเขาเฮ็ดว่าอุ้ยเขาเฮ็ดแล้วมัน น่าง่ายๆก็ลองเบิ่งนะครับเพราะว่าเฮาต้องมีอันดับแรกเฮาต้องมีใจใจของเฮาต้อง หนักแน่นที่จะเฮ็ดนะครับเพราะว่าอ่า มันก็มีหนักเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานในแดดด้วยครับดูหน้าเขาดิครับเขานี่ผมสิเฮ็ดไอ อยู่กลางสวนนิดนึงนะครับนี่ โอ้เขียวงามเลยครับเพื่อนๆ อ่านี่เขาครับนี่ก็แถวแถวนี่จะเป็นกล้วยของ กล้วยไข่ครับกล้วยไข่แถวนี้ แถวนี้ทั้งเบิดนี่จะเป็นกล้วยไข่นะครับ อ่าสลับด้วยบักพร้าวนะครับสลับด้วยบักพร้าวนะครับ แต่กล้วยถ้าอยู่ในคลอง คันนาระวังบ่อจะเป็นกล้วยหอมนะครับกล้วยหอม ชุดนี้จะเป็นกล้วยหอมซึ่งกล้วยชุดกล้วยไข่กล้วยหอมนี่ผมที่สั่งออนไลน์เข้ามานะครับซื้อทั้งออนไลน์เข้ามานี่บ่อหอยนะครับ เพื่อนๆดูบ่อหอยผมเอาหอยมาลงนะครับ นี่ก็ บ่อให้ในลงเข้าไปเบิ่งว่า มากน้อยหรือขนาดไหนนะครับแต่มองเหลียวเหลียวลงไปก็เห็นเห็นลูกหอยเห็นหอยอยู่ครับ นะครับ ในส่วนของขั้นนี่ที่ผมย้ายไปนี่คือเป็นกล้วย อ่าจะเป็นกล้วยไข่ครับสลับด้วยต้นมะพร้าวครับ นี่มะพร้าวกำลังขึ้นนะครับเพื่อนๆมะพร้าว ก็ตามไปด้วยกล้วยคือขั้นเนี่ยอย่างอย่างที่ผมคุยแหละครับว่าจะเป็น กล้วยไข่สลับด้วยกล้วย หอมนะครับ แล้วก็นี้อีกบ่อหอยบ่อหนึ่งนะครับบ่อหอย อ่า จะบ่อหอยอีกบ่อหนึ่ง ครับน้ำก็เต็มเปี่ยมเลยครับอ่าบ่อหอย หลังจากฝนตกลงมานะครับน้ำก็ได้ขึ้นเหนือไปอีก เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเขาไป ย่างเบิ้งอีกในส่วนใจกลางของสวนนะครับ กล้วยชุดนี้ก็ จะเป็นกล้วยหอมนะครับ ต้นใหญ่สูง ต้นใหญ่สูงครับ ต้นใหญ่สูง ซึ่งในขั้นหน้าขั้นนี้อ่าตรงนี้ผมยังบ่ได้ปลูกอย่างนะฮะเพราะผมกะว่าคิดว่า สิมีการปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาแมคโครอ่ารถเขามาขุด ตรงบ่อหอยนี่ลงอีกครับเพราะว่าผมว่ามันยังตื้นอยู่คืออยากจะรับน้ำให้ได้มากกว่านี้ครับ อ่าแถวนี้ก็สิ บ่อหลังจากเมื่อกี้ส้มไปขนาดบ่อมันจะโค้งจะโค้งมาทางนี้นะครับโค้งมาทางนี้ ครับ นี่อ่าทางนี้ผมก็ยังบ่ทันได้ ใจกลางสวนจริงผมยังบ่ทันได้ อ่าปลูกอย่างนะครับทางด้านทิศตะวันออกนี่ครับเพื่อมันจะมีทางเข้ามาตรงนี้ อ่าซึ่งรถแมคโครสามารถ วิ่งเข้าได้รถยนต์สามารถวิ่งเข้าได้นะครับทางนี้ วิ่งเข้ามาแล้วก็ ตรงเข้ามาทางนี้ได้เลยนะครับนี่คือผมยังบ่ได้ อ่า เฮ็ดหยังบ่ได้ปลูกหยังครับเพิ่งกะว่าเสียเอารถแมคโครวิ่งเข้ามาก็ใจกลางสวนได้อีกนะครับ ใจกลางสวนแล้วก็อีกแล้วก็วิ่งเข้าไปข้างในไปได้อีกนะครับ เดี๋ยวก็รออ่าอัปเดตอีกไปเรื่อยๆครับผมว่าการปรับปรุงบ่มีสิ้นสุดนะครับมันต้องมี ว่าตรงใดที่เราจะปรับปรุงตรงใดที่เราต้องมีการแก้ไข เราจะเฮ็ดจังใดบ้าง ก็พยายามสิ อ่า เห็นแนวเห็นแนวทางจังใดผมก็นำมาปรับปรุงครับเพื่อจะให้ดีดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวทั้งนี่อีกเป็นบ่อหนึ่งนะครับเนี่ยจะยาวด้านหลังนะครับเป็นบ่อหนึ่งกับเป็นบ่อปลาคือกันนะครับเป็นบ่อปลา ซึ่งปลาก็เยอะคือกันนะครับแต่ทิวแถวอ่า ทิวแถวที่ อ่าริมๆทางด้านหลังก็จะเป็น จะเป็น อ่าชะอมเป็นกล้วยคือกันนะครับเป็นมะพร้าว แล้วก็ต้นไม้ หลายๆสายพันธุ์นะครับผมปลูกไว้ตรงนั้นแล้วนะครับ ก็ งามสวยงามขึ้นนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมสิพาย่างเข้าไปอัปเดตอ่าไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ครับก็ เบิ่งไปเรื่อยๆครับอ่าผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆก็ไปชมเดี๋ยวผม พาเบิ่งป่าอีกนิดนึงครับอ่าถ่ายบอของทั้งนี้นะครับ ก็จะมีป่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ครับอู้ดูดิครับเพื่อนๆ ป่ากำลัง ใหญ่เลยครับ ครับ นี่คือปลานิลนะครับอ่าบ่อข้างหน้านี่ผมจะลงปลานิลอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆย่างเข้าไปนะครับ ในส่วนของ อ่า ในส่วนของกลางๆใจสวนนะครับ เดี๋ยวย่างไปนี่ก็กล้วย กล้วยปากซองหาศูนย์นะครับชุดนี้ ต้นสูงใหญ่เลยครับ ผมไปปลูกเป็นพี่เลี้ยงของต้นมะพร้าวด้วยนะฮะนี่มะพร้าว ปากซองหาศูนย์สะเดานะครับ นี่สะเดากำลังงามขึ้นเลยฮะ สะเดากำลังงามเลย แล้วก็ต้นขนุนนะครับ ขนุน กำลังขึ้นเลยครับเขียวงามครับของต้นขนุน ก็สลับด้วยกล้วยไปนะครับ สลับด้วยกล้วย ของปากซองหาศูนย์แถวนี้นะครับ แถวนี้ก็จะมี มะพร้าวด้วยมะพร้าวนี่เพิ่งปลูกนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่านี่มะพร้าวเพิ่งปลูก มะพร้าวเพิ่งปลูกครับ และกล้วย เพิ่งปลูกเมื่อวานนี่เองนะครับ กล้วย เป็นกล้วยหอมครับ เป็นกล้วยหอม เป็นกล้วยหอมเพิ่งปลูกเมื่อวานนี่เองครับ นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้ผมคุยว่าจะมีบ่อหนึ่งอยู่ด้านหลัง ด้านหลังสวนนะครับ จะยาว อ้อมไปอ้อมเข้าไปเป็นด้านตะวันออกนะครับ ยาวไปพุ่นเลยนะครับ โดยตอนนี้ลึกนะจะลึกสามเมตรครับน้ำนี่ตอนนี้นะจะลึกสามเมตร ครับ ปลาตรงนี้จะมีหลายหลากสายพันธุ์นะครับ มีแบบปลา มีปลานิลมีปลาในมีปลาตะเพียน มีปลาโหกกระโหกอย่างนั้นแหละครับ ประมาณนี้นะครับ หลายๆสายพันธุ์ปลาจะมาอยู่บ่อนี่ครับ แต่ ครับนี่ก็หลายอยู่คือกันครับ สายพันธุ์แต่ต่างๆของป่านะครับ อ่าครับ เดี๋ยวผมพาไป อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ จะไปข้างด้านหน้านี่กล้วยเพิ่งปลูกเมื่อวานตอนเย็นๆเองนะครับ ผมจะปลูกให้เป็นพี่เลี้ยงต้นมะพร้าวนะครับ จะมีมะพร้าวนี่มะพร้าวก็เพิ่งปลูก น่าจะ อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ สลับไปด้วยกล้วยชุดนี้จะเป็นกล้วย จะเป็นกล้วยปากช่องห้าศูนย์อ๋อจะเป็นกล้วยปากช่องห้าศูนย์ครับ ชุดนี้ ครับเขามาต่อต่อต่อกันไปอีกครับอ่าในส่วนของ อ่า รีวิวอัปเดตอ่านะครับ โอ้ป่านะครับก็ขึ้นไม่เพียเลย ทั้งนี้ด้านคู่ค่ะนี่ผมตอนนี้ผมลง อ่าบะเขียบแล้วหรือก็น้อยนานะครับ นี่แล้วก็มีพร้าวแล้วก็กล้วยเพิ่งปลูกไปเมื่อสองสามวันนะครับ นะ แล้วก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับกล้วยชุดนี้ก็ยังเป็น ปากซองหาศูนย์อยู่นะครับและตามมาด้วยชุดแถวนี้จะเป็นกล้วยไข่นะครับมองไปเนี่ยมองไปทั้งนี้จะเป็นกล้วยไข่นะครับ เป็นกล้วยไข่ แล้วก็เป็นกล้วยเล็บมือนางในแถวนี้นะครับทางหลังหลังจากกล้วยไข่แล้วก็ตามโดยเล็บมือนางนะครับในแถวนี้ เพราะว่าผมลง อ่าเป็นเป็นชุดเป็นชุดนะครับมันเลยมีการปนกันบ้างนะครับหลังจากกล้วยไข่แล้วก็จะไปกล้วยเล็บมือนางนะครับ เขียบนะครับ ลงเป็นหลุมเป็นหลุมไปแล้วอยู่ประมาณยี่สิบก็หลุมแล้วนะครับอยู่ต้นแถวนี้ นะครับ กล้วยนะครับกล้วย ก็ชุดนี้สูงใหญ่ครับสูงใหญ่ขึ้นมาแล้ว นะครับเพื่อนๆสูง ท่วมหัวแล้วครับกล้วยชุดนี้ ต้นมะรุมด้วยนะครับแถวนี้มีต้นมะรุมด้วยมีต้นคามีตะไคร่มีคามีตะไคร่นะครับ มีคามีตะไคร่ มีอ้อยด้วยนะครับอ้อยเพิ่ง ผมเพิ่งหลุมนี้ผมเพิ่งลงนะครับผมผมเพิ่งลง เป็นอ้อยสุพรรณหาศูนย์นะครับ แล้วก็ต้นลำไยนะครับต้นลำไยในในคลิปต่างๆในต้นลำไยผมปลูกน่าจะ เดือนสองเดือนแล้ว อ้อยนะครับ แล้วก็มีผักติ้วผักไอ้ผักสวนผักต่างๆผักแค่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเบิงพาเบิงหน้านะครับ ดูสิครับเพื่อนๆ เข่าเขียวเลยนะฮะนี่คือส่วนของหน้าของผมนะครับเป็นหน้าที่ผมกันไว้สำหรับ ยังมีเห็ดหน้าอยู่นะครับบ่แม่นว่าผมไม่เห็ดสวนผสมทั้งเบิดเลยบ่มีหน้านะครับหน้าก็จะเหลืออยู่สี่ไร่กว่าๆนะครับ อ่า เขียวงามขึ้นแล้วครับนี่เป็นหน้าวานนะครับข้อมูลเลยนะครับเป็นหน้าวาน ครับ นะครับในส่วนของ จุดนี้นะครับผมจะเป็นจุดกล้าพันธุ์นะครับผมยังมีพันธุ์ต่างๆที่มาลง นะครับน้ำจุลินทรีย์นี่เฮ็ดขึ้นมาเองนะครับเพื่อมาใส่ แล้วก็ กาจะมีกามะละกอบักฮุงนะครับกากาบักฮุง อ่าแล้วก็กาเม็ดพันธุ์ต่างๆนะครับนี่นี่นี่ก็จะมีกาบักยมมีขนุน มีดอกไม้ดอกทองอุไรที่กาผมยังไม่ได้ลงปลูกนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยต้นแค่นะครับ นี่คือส่วนที่ผมยังไม่ได้ลงปลูกนะครับผมกล้าไปตรงนี้นะครับ และผักต่างๆนะครับ มี มีผักต่างๆหลายๆสายพันธุ์ที่ผมปลูกน้ำต้นกล้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวว่าบางนี้คือสะระแหน่ครับสะระแหน่เพิ่งปลูกขึ้นกันครับ แล้วก็ อ้อยนะครับอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ถ้าคลิปก่อนๆก็จะเห็นว่ากำลังปลูกครับตอนนี้สูงใหญ่แล้วครับกำลังสูงขึ้นแล้วกำลังเขียวงามเลยเพื่อนๆนะครับ นี่คืออ้อยสุพรรณห้าศูนย์ อ่าท้องอุไรก็ขึ้นสวยงามเลยครับคือตามไปด้วยอ้อยนะครับ อ่าจะมีอ่าบักนาวนะครับบักนาวเพิ่งได้ปลูกลงลงทอนะครับสองต้น นาว จะเห็นว่าเขียวเข่าเขียวเลยนะครับเพื่อนๆ เข่า นี่คือหน้าเข่านะครับในส่วนของหน้าเข่า ออกมาต้นขี้เหล็กนะครับต้นขี้เหล็กนี่ยอดอ่อนเลยฮะ อ่าเพราะว่าผมก็ว่าจะลงอีกเพราะต้นขี้เหล็กต้น น้อยๆยังมีนะครับ ตอนเช้านี่ครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดโมงแดดจ้าเลยเพื่อนๆนี่แหละครับผมถึงว่าการทำสวนบนว่าสิเรื่องว่าท่านมีใจจริงๆนะครับต้องมีใจจริงๆ ใจยังใดที่มันเมื่อยมันร้อนน้ำโดนแดดครับ เอออ่านี่เขาตากแดดนะสิแต่อนาคตต่อไปถ้าเขาเฮ็ดต้นไม้ใหญ่แล้วเขาบ่จำเป็นต้องสิมาตากแดดอ่ามากครับเพราะว่าตอนเช้าเขามาทำตอนเช้าได้สายเขาก็พักผ่อนได้หรือต้องมาเฮ็ดตอนค่ำๆอีกนะครับ หลังจากแดดอีกต่อไปต้นไม้เขาใหญ่เขาก็จะมีห่มเงาร่มเงาของ ของต้นไม้นะครับนี่กล้วยนะครับสลับด้วย อ่าบักซิดาแล้วก็นี่บักนาวเพิ่งปลูกนะเพิ่งปลูกได้สองมือนี่นะครับนาวอีกหลุมนี่สองต้นนะครับ เห็นว่าเพื่อนๆครับดูดินครับดินแถวนี่เป็นดินที่ ขาวเป็นปนหินเลยครับเป็นดิน เป็นดินเหนียวปนหินเป็นดินจากพื้นบ่อลึกอยู่ที่สามเมตรเอาขึ้นมาปลูกหยังก็บ่ค่อยมาทั้งบ่ได้ผลนะตอนนี้ผมต้องใส่ปรับอ่าด้วย ปุ๋ยคอกแกบดำนี่ผมเอาลงนะครับ จะเห็นว่าปุ๋ยปุ๋ยคอกผมก็อยู่เป็นจุดเป็นจุดนะครับผมเอาลงเพื่อจะปรับหน้าดินแถวนี้ก่อน อ่าเพราะว่าเบิ่งแล้ว แม้แต่หญ้ายังบ่ทันเกิดแต่เพื่อนๆเห็นอยู่ คู่หน้าของผมนี่อ่า จะบ่เป็นหญ้านะครับแถวนี้จะเป็นเข่าทั้งหมดเพราะผมวานเข่านะครับ ผมวานเข่าจะเห็นว่าเข่าเขียวตามคัน ท้องร่องคันคู่เลยครับ ผมได้วานเข่าไปทั่ว ทั่ว สวนเลยนะฮะ เห็นว่า เพื่อนๆมองไปจะเห็นทั้งหญ้าทั้งเข่านะหญ้ากินนี่นะครับหญ้าปลูกสำหรับให้งัวควาย นะครับ แล้วก็ต่อด้วย นี่ครับทั้งด้านด้านหน้านะครับด้านหน้า แดดกำลังจ้าเลยครับเพื่อนๆ แดดกำลังจ้าขนาดเจ็ดโมงนะฮะนี่เจ็ดโมงแดดมาแล้วครับ ต้นกล้วยต้น นี่ก็กำลังขึ้นนะครับเพราะว่าต้นกล้วยด้านนี้ผมจะเป็นปลูกก่อนเพื่อนๆเลยทั้งนี้ ในสวนนี่คือผมเริ่มจากด้านหน้านี่คือลงกล้วยนะครับจะมีตะไคร้ มีข่านะครับทางหน้ามีตะไคร้มีแต่ข่ามีข่า สลับด้วยกล้วยต้นแค่ ต้นมะกรูดนะครับมีครบ ทั้งนี้ นะครับต้นมะกรูดนะครับเพื่อนๆ ต้นมะกรูดครับ ต้นมะกรูด ผมจะพาเพื่อนๆดูบ่อนะครับบ่อปลา นี่แหละครับผมมันจะขุดเป็นรูปแบบนี้นะครับผมขุดนี่เพิ่ม ขุดมารูปแบบนี้ปื๊ดแล้วก็โค้งยาวไปนู่นเลยครับโค้งยาวไปก็ยาวไป ทั้งหลังบ่อผมเลยครับ แล้วก็ไปมีอีกบ่อหนึ่งยาวไป ไปด้านนู่นเลยครับอย่างที่ผมพาเพื่อนๆเบิ่งเมื่อกี้นะครับว่า รูปแบบการขุดนะครับ นี่กล้วยชุดนี้ก็ขึ้นสูงแล้วครับเพื่อนๆสลับโดยต้นเข่านะครับที่เขาขาอะไรที่เขียวๆขึ้นมา สลับโดยแค่ แล้วก็ข่าตะไคร่นะครับ ข่าตะไคร่ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมานี่ก็อ่าเขามาด้านหน้าอีกครั้งแล้วนะครับ เขามาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็จะมาเห็นว่าจุดเริ่มต้นที่ผมพาเพื่อนๆย่างไป นะครับ ก็จะเห็น สวยๆเลยครับ นะครับจะเห็นเป็นทิวแถวของต้นกล้วยนี่คือผมกำลังจะทำเป็นทางถนนลงไปอีกนะครับทั้งนี้สามารถเห็นเป็นถนนได้ ก็อยากจะให้ เวลา ขน สิ่งต่างๆเข้ามาเขาก็สิได้ มา ลงตรงนี้ได้นะครับข้างบนนี่ ผมว่าจะปลูกบ้านนะครับตรงนี้ก็มีกล้วยมี ต้นย่อต้นหยาง มะละกอแล้วก็ชะอมนะครับเดี๋ยวผมลงไว้ นี่วิวด้านบนนะครับก็อยู่ประมาณนี้ วิวด้านบน วิวด้านบน วิวด้านบนนะครับที่ท้ายด้านบนออกไปจะเห็นว่าสวน ครับ เดี๋ยวผมพาซูมเบิ่งไกลๆนะครับ นะครับ นะสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าผมก็ได้รีวิวไปยาวพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาอัปเดตรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าความคืบหน้าของสวนไปถึงใดบ้างนะครับ อ่าผมอยากให้เพื่อนๆที่คิดจะทำนะครับ ถ้ายังบ่มีความรู้อิหยังก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้นะครับ เป็นแนวทางอาจจะบ่เป็นสิ่งที่ดีอ่าสมบูรณ์แล้ว แต่ก็เป็นสิ่งที่เฮาน่า จะเฮ็ดได้นะครับ เพราะว่าผมก็ลองผิดลองถูกอยู่ในนี่มาสองสามเดือนแล้วครับพอผมปลูกอยู่อ่าต้นแรกอยู่นี่น่าจะสามเดือนแล้วนะครับ มันก็มีลองผิดลองถูกไว้วิธีการปลูกวิธีการ ดูแลจังใดนะครับสิ่งเขาจะเริ่มเติบโตถึงเขางอกงามนะครับ อ่าอ่าเขาก็มาอ่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับใครมีข้อดีๆก็มาเสนอใครมีปัญหาใครมีปัญหาในส่วนของการปลูกการจัดการอยากอ่าอ่า มาเบิงเพื่อเป็นแนวทางอาจจะ ในการนำไปเป็นประโยชน์นะครับก็กลับมามาเบิ่งนำกันครับมาปรึกษาหารือกันนะครับมีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในสิ่งที่ดีที่เราจะปรับปรุง ไปต่างๆของสวนเฮานะครับ นี่คืออาหารการกินนะครับร่วม มิตรอยู่ในนี่สวนไรนาสวนผสมนะครับมีทั้งเขามีทั้งต้นไม้ มีทั้ง สวนผักต่างๆแต่ไม้ ป่าผมยังไม่ได้ปลูกนะครับเดี๋ยวไม้ป่าผมจะปลูก ไม้ป่าผมจะปลูกด้านบนนะครับผมยังมีที่อยู่ด้านบนอีกนะครับนี่ตอนนี้ ยังเห็ดเป็นหน้าอยู่นะครับยังมีที่อยู่ด้านบนสำหรับปลูกไม้ ยืนต้นไม้ป่านะครับ โอเคครับในคลิปนี้ผมก็ ขอยุติประมาณนี้นะครับขอบคุณหลายๆที่กดแชร์กดติดตามและก็ เข้ามาคอมเมนต์ในส่วนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ